สวัสดีเพื่อนๆครับ BITCOIN ในวันนี้ดีดตัวสู่ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับ ส่งผลทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Daily เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์โมเมนตัมฝั่งขาขึ้นก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้งครับ ตามโครงสร้างของราคาในภาพ Short Term เนี่ยก็เป็นโครงสร้างขาขึ้น ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสครับที่ BITCOIN เนี่ยจะดีดตัวอีกระลอก หรือมีการทำ high ใหม่ในภาพ Short Term ครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็มองไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน จนถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์นั่นเอง เพราะว่ามีสภาพคล่องเนี่ยนะครับที่กระจายตัวบริเวณโซนนั้น ในฝั่งของข่าวเองเนี่ยนะครับทรัมป์ก็ได้มีแรงกดดันส่งถึงคุณเจอโรมพาเวลนะครับที่ไม่ยอมลดอัตราดอกเบี้ยสักทีนะครับก็อยากที่จะปลดคุณเจอโรมพาเวลออกให้เร็วที่สุด พร้อมทั้งมีวุฒิสภาเนี่ยนะครับก็เห็นด้วยกับทรัมป์ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่า BITCOIN เนี่ยก็มีแรงซื้อพุ่งตามทองคำนะครับที่กำลังทำ all time high อยู่ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตในฝั่งของ altcoin ที่มีการ break out ในวันนี้พร้อมกันครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สี่ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า BITCOIN ในวันนี้นะครับยังคงดีดตัวอย่างต่อเนื่องนะครับก็ล่าสุดมาทดสอบ supply zone แถวๆช่วง แปดหมื่นแปดพัน แล้วนะครับก็โครงสร้างของราคาเนี่ยก็เป็นโครงสร้างฝั่งขาขึ้นในภาพ short term นะครับแล้วก็โมเมนตัมนะครับก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคงอยู่เหนือศูนย์นะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงด้วย ผมก็มองโอกาสที่จะเป็นการย่อเพื่อที่จะไปต่อได้นะครับซึ่งใน part ของ time frame daily เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับมีการปรับตัวขึ้นมาเหนือศูนย์ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่ได้เห็น เอ็ม เอ ซี ดี ปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเลย นี่ก็คือเป็นหนึ่งสัญญาณที่ดีมากๆนะครับในตอนนี้ และก็เห็นได้ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีการเบรกทะลุนะครับ trend line ออกมาแล้ว แล้วก็ยืนเหนือโซน ห้าสิบ ได้ด้วยนะครับผมก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆของ BITCOIN ในตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งในภาพ short term เนี่ยนะครับผมก็ได้มีการเข้าเทรดไปแล้วก็ ที พี ไปก่อนนะครับเนื่องจากผมเห็นสัญญาณการอ่อนแรงนะแล้วก็มองว่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยโฟกัสในการเทรดกันเพิ่มเติม ก็จะมองเป็นการย่อพักตัวเพื่อที่จะเทรดฝั่งขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆในฝั่งของแผนเทรดเนี่ยผมก็ได้ ที พี ไปแล้วนะครับแถวๆช่วงประมาณ แปดหมื่นแปดพัน กว่าๆแล้วก็ ที พี ในฝั่งของ Altcoin ไปด้วยเนี่ยก็โดน เอส แอล ไป สอง ไม้ แล้วก็ ที พี มา สาม ไม้นะครับซึ่งเหรียญที่เข้าสวยๆเนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของ Dogecoin แล้วก็ เอ ดี เอ นะที่เราโฟกัสในการเทรดกันนะครับผมก็ ที พี ไปแถวๆช่วง Supply Zone ล่าสุด ซึ่งในฝั่งของตลาดในตอนนี้เนี่ยที่มีการดีดตัวมาที่ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย เนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนว่า BITCOIN เนี่ยนะครับกับทองคำเนี่ยก็วิ่งสวนทางกับ ดี เอ็กซ์ วาย และก็หุ้นสหรัฐชัดเจนมากๆนะครับเพราะว่าในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมีการ drop ตัวลงทำ lower low ในรอบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียว และก็หุ้นสหรัฐต่างๆในฝั่งของ เอส แอนด์ พี และก็ในฝั่งของ NASDAQ เองนะครับก็มีการ drop ตัวลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ในช่วงที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากในเรื่องของสงครามการค้าหรือกำแพงภาษีของสหรัฐและจีนด้วยนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะว่าในฝั่งของ เอส แอนด์ พี นะครับมีการ drop ตัวลงนะครับเกิดขึ้น และก็ในฝั่งของดอลลาร์เนี่ยนะครับก็วิ่งสวนทางกับ BITCOIN ชัดเจน เห็นได้ว่าดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวลงแต่ BITCOIN เนี่ยมีการดีดตัวขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยหรือเปล่าที่ภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับหรือความไม่แน่นอนของในเรื่องของภาษีในตอนนี้นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าในฝั่งของเหล่ากองทุนต่างๆเนี่ยเริ่มมีความเชื่อมั่นมากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อ flow ของ อี ที เอฟ ชัดเจนนะครับที่มีเม็ดเงินไหลเข้าของ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยประมาณช่วง สิบสามจุดสี่ million นะครับและก็มีข่าวเกี่ยวกับของทรัมป์ด้วยนะครับที่เขาได้มีการออกมาโจมตีคุณโจโรมพาเวลนั่นเองนะครับว่าคุณโจโรมพาเวลเนี่ยไม่ยอมลดอัตราดอกเบี้ยสักทีนะครับค่อนข้างสายเกินไปแล้วนะก็อยากที่จะปลดคุณโจโรมพาเวลโดยเร็วที่สุดนะครับซึ่งก็มีสมาชิกวุฒิสภาของฟลอริดานะครับก็เห็นด้วยกับทรัมป์นะครับก็ได้บอกว่าอยากที่จะเห็นเนี่ยประธานเฟดคนใหม่แล้วนะครับก็นี่อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งหรือเปล่านะครับที่อาจจะทำให้มีแรงกดดันของเฟดที่จะส่งผลต่อการลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งตามตัวเลขเนี่ยนะครับก็ได้มีการมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยต่อไปหรือ wait and see ไปก่อนนะครับในส่วนของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยอยู่เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ตามตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีโอกาสสูงมากๆในเดือนมิถุนายนหรือเดือนที่หกนะครับที่เฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็มีการคาดการณ์สูงถึงประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วง accumulation phase ของ Bitcoin ก็ได้นะครับเพราะว่าเราเห็นได้ชัดเจนว่า Bitcoin นะครับมีการ break out trend line ออกมาแล้วในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์แล้วและกำลังทดสอบ Supply Zone ล่าสุดด้วยนั่นเองนะครับในฝั่งของหลายๆอย่างเนี่ยประกอบกันผมก็มองว่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของ Bitcoin ในตอนนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตในฝั่งของ price ราคากันเลยแล้วกันผมจะมาขอพูดถึงในภาพ short term กันก่อนนะครับก็คือในภาพของสี่ชั่วโมงนะครับในฝั่งของสี่ชั่วโมงเนี่ยผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวอะไรนะครับราคาเนี่ยพยายามขึ้นไปทดสอบและก็ break เหนือ supply zone นะครับใน time frame daily ให้ได้ก็คือช่วงประมาณ เก้าหมื่น ดอลลาร์ผมมองว่าอยากจะให้ break ให้ได้นะแล้วก็ไปพักตัวแถวๆนั้นเพื่อที่จะเป็นการ confirm การกลับตัวหรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในภาพ Daily นะตามโครงสร้างของ Dow Theory นะครับเพื่อที่จะให้เป็นการ confirm การกลับ Change of Character ออกไป และก็รอการย่อพักตัว ผมมองว่านี่จะเป็นการ confirm การกลับตัวของ Bitcoin ในภาพใหญ่เพื่อที่จะขึ้นไปทดสอบนะครับ high ล่าสุดไปเลยที่ประมาณช่วง หนึ่งแสนห้าพัน ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองตามโครงสร้างในการกลับตัวของเขา และก็ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็นในภาพของ Time Frame Daily สำหรับใครที่เทรดนะครับในภาพของ Daily เองเนี่ยก็อาจจะมองว่าจุด เอส แอล นะครับก็จะเป็น low ล่าสุดที่ช่วง เจ็ดหมื่นสี่พัน ก็ได้ หรือบางคนนะครับที่เทรดตามโครงสร้างของ Triangle นะครับเรา เอส แอล สั้นๆได้เลยนะครับแถวๆช่วง แปดหมื่นสามพัน แถวๆนี้นะครับก็เป็นการเสียโครงสร้างของ Ascending Triangle ในภาพย่อยนั่นเองนะครับก็เห็นว่าจุด stop loss เนี่ยก็อยู่ที่ขา E สำหรับในฝั่งของแผนเทรดหรือ ไอเดียเทรดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถบริหารความเสี่ยงตามที่ตัวเองรับได้ได้เลยนะครับผมก็จะมองว่าโอกาสของ Bitcoin ที่จะไปต่อเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนะครับซึ่งผมก็ให้นัยสำคัญในการไปต่อที่ประมาณช่วง แปดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์หรือ เก้าหมื่น ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนั่นเองนะซึ่งเรามาดูในภาพใหญ่กันต่อนะครับก็จะเป็นในภาพ weekly นั่นเองนะครับผมได้บอกไปแล้วว่า Bitcoin เนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มอ่อนตัวแล้วทดสอบในฝั่งของโซน Golden Ratio ต่างๆจะเป็นจุด ดี ซี เอ ที่ได้เปรียบในภาพใหญ่นะครับเพื่อนๆเห็นว่าเป็นจุด ดี ซี เอ ตั้งแต่ในช่วงของวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับและก็ประมาณที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมารวมไปจนถึงสัปดาห์นี้ด้วยเนี่ยเพื่อนๆเห็นว่า เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับใน Time Frame Weekly นะครับใกล้ที่จะ cross กันแล้ว ซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับมีโอกาสเลยนะครับที่ Bitcoin จะดีดตัวนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากเป็นไปตามอดีตนะครับก็มีโอกาสนะถ้า Bitcoin จะดีดตัวนะครับจาก low ล่าสุดไปเลยแล้วกันนะครับก็ประมาณช่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็มีโอกาสเลยที่ Bitcoin เนี่ยจะดีดตัวทำ all time high ใหม่นะครับหรือประมาณช่วง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับก็เป็นความเป็นไปได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูแรงจาก เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Weekly และก็ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Weekly ว่าสามารถ break เหนือ Momentum ได้หรือเปล่า ถ้า break ได้ผมมองว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะทำ all time high ใหม่นั่นเองนะครับเรามาดูปัจจัยกันเพิ่มเติมด้วยว่าทำไม Bitcoin มีโอกาสที่จะทำ all time high ใหม่ เนื่องจากในภาพใหญ่เองแล้วเนี่ยถ้าเรามองเป็น Head and Shoulder นะครับก็จะเป็นไหล่ซ้ายตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับเพื่อนๆก็หัวแล้วก็ไหล่ขวา เรามีการเบรกลงมาทดสอบแล้ว Time Frame Weekly เนี่ยเกิดสัญญาณการอ่อนตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี แล้ว Target ในภาพใหญ่เลยเนี่ย Bitcoin นะครับมีโอกาสจะดีดตัวไปทดสอบ Supply Zone หรือ Target ของ Neckline นะครับจากการ break ของ Head and Shoulder เนี่ยประมาณ สามแสนสี่หมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับผมขอสรุป Bitcoin ทิ้งท้ายง่ายๆแล้วกันนะครับ ใครที่เทรดในภาพ long term นะครับผมก็มองโอกาสที่ดีของ Bitcoin ที่จะไปต่อ เพื่อนๆจะ stop loss ที่ low ก่อนหน้าก็ได้นะครับ แถวๆช่วงประมาณ แปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ซึ่งจะเป็นการหลุดนะครับ ascending triangle ที่เราได้ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้ก็มีการ break confirm แล้วฉะนั้นตามโครงสร้างถ้าหาก Bitcoin จะไปต่อในภาพใหญ่ๆสวยและจุด cut ไม่ได้ไกลมากเนี่ยเราก็ควรจะ cut ที่จุดนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อยออกมา wait and see อีกทีหนึ่งถ้าหากมีการหลุดนะครับในฝั่งของ low นี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ในภาพ short term เนี่ยผมยังโฟกัสเทรดในฝั่งของขาขึ้น แต่ผมจะรอในการพักตัวอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าผมได้มีการ ที พี ไปแล้ว ซึ่งผมจะมองโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะดีดตัวสู่ประมาณช่วง เก้าหมื่น ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะครับตามในฝั่งของ liquidation นั่นเองนะครับซึ่งในภาพใหญ่เองผมก็รอลุ้นครับว่าถ้าหาก Bitcoin มีการพักตัวแถวๆช่วงประมาณ เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้ผมมองโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้น bull run เพราะว่าในภาพ weekly มีโอกาสที่จะผลทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเกิดการ cross กันขึ้นอีกครั้งนะครับเรามาอัปเดตกันต่อในฝั่งของ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยก็ยังคงเป็นโครงสร้างขาลงอย่างต่อเนื่อง แต่ในภาพ short term เนี่ยเริ่มดูดีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยพยายามที่จะดีดตัวขึ้นเหนือศูนย์ ผมเองมองว่าถ้าหาก Ethereum จะกลับตัวสวยเนี่ยควรจะต้องมีการ break supply ก่อนหน้าไปก่อนนะครับหรือกลับไปยืนเหนือแถวๆช่วงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ให้ได้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงนั่นเอง แต่ถ้าหากเพื่อนๆรับความเสี่ยงได้นะครับก็อาจจะ เอส แอล ที่ low ล่าสุดก็ได้ ซึ่งผมไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวนะครับฉะนั้นแล้วก็ผมมองว่าอาจจะต้องรอให้มีการ confirm การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างน่าจะปลอดภัยซะมากกว่านะครับให้เรามาอัปเดตกันต่อในฝั่งของ Solana เลยกันนะครับ ใน part ของ Solana เนี่ยนะครับก็มีการ confirm การกลับตัวจาก Bullish Divergence และก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์ด้วยนะครับผมก็มองว่า Solana เนี่ยก็ค่อนข้างดูดีพอสมควร อาจจะมองในการย่อพักตัวเพื่อโฟกัสในการ ดี ซี เอ ก็ได้นะครับก็ เอส แอล ที่หลุด low ล่าสุดไปนะครับก็มองว่ายอม cut เนื่องจากจะเป็นการจบสวิงในฝั่งของ Stochastic ด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง Target ของ Solana เนี่ยผมก็มองไปต่อแถวๆช่วง supply แถวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปจนถึงช่วงทดสอบนะครับฟิโบนัชชีในภาพใหญ่ไปเลยนะครับในภาพใหญ่เนี่ยนะครับโอกาสที่จะดีดตัวเนี่ยผมก็มองโอกาสดีดตัวถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์จนถึงช่วง สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ตลาดว่าจะแจกหรือเปล่านะครับซึ่งใน part ของ altcoin เหรียญอื่นๆเนี่ยผมก็จะอัปเดตในห้อง MEMBERSHIP เลยกันนะครับเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูไอเดียได้นะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code Discord หรือคลิกลิงก์ Discord ใต้คลิปด้านล่างนะครับเพื่อนๆกดติดต่อแอดมินได้เลย ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมในการแจกรางวัล สามสิบ USDT ฟรีให้กับเพื่อนๆที่เข้ากลุ่มใหม่กันด้วยนะครับกด Open Ticket ได้เลยนะครับเพื่อนๆไอเดียการเทรดต่างๆ signal ต่างๆเพื่อนๆสามารถกดดูได้เลยนะครับผมมีการอัปเดตกราฟและก็ setup ในการเทรดอย่างละเอียด เพื่อให้เพื่อนได้เตรียมตัวโฟกัสแล้วก็เข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็มาอัปเดตทองคำกันทิ้งท้ายแล้วกันนะครับเพื่อนๆทองคำเนี่ยใน time frame daily ผมไม่เห็นสัญญาณการกลับตัว ซึ่งก็ค่อนข้าง bullish มากๆนะครับทั้งในฝั่งของ MACD ด้วย ก็ยังไม่อยากที่จะไปไล่เอสวนเทรนนะครับเพื่อนๆในภาพของ สี่ ชั่วโมง ผมก็ไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวเช่นเดียวกันฉะนั้นในฝั่งของหน้าเทรดเนี่ยผมก็จะมองเป็นการย่อพักตัวเพื่อที่จะโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นสถานเดียวเลยนะครับเพื่อนๆก็จะมองในการย่อพักตัวตาม demand zone ต่างๆนะครับในภาพของ หนึ่ง ชั่วโมงเองนะครับก็มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นแต่โมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นเนี่ยปกคลุมอยู่นะครับซึ่งผมก็จะมองชุดในการย่อนะครับในฝั่งของ demand zone ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในภาพ short term นะครับแถวๆช่วงประมาณช่วง สามพันสี่ร้อยสามสิบ แถวๆนี้นะครับก็อาจจะ เอส แอล ที่ low ล่าสุดในภาพ short term ถ้าหากมีสัญญาณในการกลับตัวก็จะกดเทรดนะครับหรืออาจจะรอย่อพักตัวในโซน Fibo ถัดไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดห้า ฟิโบนัชชีแถวๆช่วง สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ลงไปจนถึงช่วง Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ที่ทองคำเนี่ยจะมีการย่อพักตัวนะครับเพื่อที่จะดีดตัวไปต่อนะครับตามโครงสร้างในภาพใหญ่ของเขานั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถมาติดต่อเข้าห้องเทรดทองคำได้แบบฟรีๆได้เลยนะครับก็จะมีกติกาในการเข้ากลุ่มทองคำอยู่เพื่อนๆกดอ่านกติกาได้เลยนะครับใครที่เทรดผ่านทางลิงก์ของผมเนี่ยนะครับก็จะมี auto rebate ก็คือเพื่อนๆใครที่เทรดทองคำหรือ forex แต่ละไม้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้เงินคืนทุกๆออเดอร์ที่เพื่อนๆเทรดเลยนะครับเพื่อนครับสรุป BITCOIN ในวันนี้ผมก็มองว่าโมเมนตัมเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งแล้วก็ยังคงโฟกัสเทรดในการย่อพักตัวเพื่อที่จะไปต่อ ซึ่งในภาพ short term เนี่ยก็มองโอกาสที่จะดีดตัวไปสู่ เก้าหมื่น ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะครับตามในฝั่งของสภาพคล่อง ในภาพใหญ่เองนะครับถ้าหาก BITCOIN ไม่ได้ไปหลุด แปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ผมจะมองโอกาสที่ BITCOIN มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งแสน เหรียญหรือทำ all time high นั่นเองครับจากที่ MACD ใน time frame daily เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์ด้วย และก็ MACD Daily กำลังที่จะตัดกันขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยการที่ทรัมป์เนี่ยเขาได้มีการออกมากดดันคุณเจอโรมพาเวลนะครับก็มองว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬกับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ